ลูกละกันใช่ไหมคะหนูชอบใช่ไหมคะ ใช่แต่ว่าได้ข่าวว่าปีนี้เหมือนกับว่าอลังการแบบผู้ใหญ่ก็คือตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็แบบประทับใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
น้องน้องอินกับตัวละครตัวไหนมาก
ที่จริงแล้ว
อ่ะชอบตัวไหนคะ
ไม่รู้ชอบทุกตัว
ชอบชอบเจ้าหญิงคนไหนมากสุด
ชอบทุกตัวเลย
เออ
คะเจ้าหญิงคนไหน
ราพันเซลหรือเปล่า แอเรียล
เออซื้อ
เปลี่ยนตลอดเอาจริงๆ
อ่ะข้ามค่ะ
เปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตลอด
คือเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อย
แต่จริงเวลาเขาอยู่ที่บ้านเขาดูการ์ตูนตัวไหนเป็นบ่อยเป็นพิเศษอ่ะพี่ตา
เปลี่ยน มันเป็นช่วงค่ะบางช่วงก็จะแบบว่าแอเรียลบางช่วงก็ราพันเซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็คือจะมีชุดครบเกือบ
อ่า แบบทุก
เกือบทุก
ทุกแบบทุก character
character แล้ว
ค่ะวันนี้แบบเลือกชุด costume เองเลยไหมคะพี่ต่าย
วันนี้ก็คือเอาจริงๆเอามาให้เลือกคือมีมีราพันเซลมีแอเรียล
อ่าฮะ
แล้วเขาชู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออชุดนี้น่าจะน่ารัก
แล้วก็ชุดผัก
แล้วก็แล้วก็มีแบบไม่ใช่เจ้าหญิงไปเลยแต่รู้สึกว่าเออให้เข้าธีมดิสนีย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วได้ยินตอนแบบเจอมิกกี้มินนี่เขาแบบตื่นเต้นว้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
ดีใจไหมคะ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเหมือนเจอดาราใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เป็นตัวดาราทุกวัน
ๆหรือจะทุกวัน
ใครใครคือดาราทุกวัน
ยู
เออ
ยู
ถ้าฝากแฟนๆมาดูหน่อยเชียร์
ฝากฝากให้ชวนมา ครอบครัว
ก็ฝากด้วยค่ะเพราะดิสนีย์ดิสนีย์อะไรปีนี้ก็คือแบบพิเศษมากๆมีเหมือนกับว่า เป็นแบบต่างจากทุกๆปีละกันที่แบบมีเหมือนกับ แสงสีเสียงหรือว่ามีการ แสดงที่มันยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่เล่นไอสเก็ตปกติอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่พิมเชิญชวนหน่อยได้ไหมคะมาดูกันเยอะๆหน่อย
มาดูกันเยอะๆนะคะ
เออค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต่ายขอสัมภาษณ์พี่ต่ายต่ออีกนิดนึงได้ไหมน้องพี่อยู่น้องพี่อยู่ด้วยนะ
เรื่อง
ช่วงนี้ช่วงนี้น้องช่วงนี้น้องเป็นไงบ้างไม่รู้
อ๋อช่วงนี้ก็โอเคค่ะก็เหมือนกับว่า ตามวัยแล้วก็แบบว่าไปโรง แบบว่าตามวัยก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็มีความหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาคือเหมือนกับว่าต้องไปไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาฉายแววแบบว่าอยากทำงานในวงการอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
เออหรือว่า
ก็ไม่นะคะคือเหมือนกับว่าเหมือนให้ให้ช่วยทำอะไรก็คือแบบว่าต้องคุยกับเขาก่อนว่าเอออันนี้ช่วย
อืม
โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยช่วยหมามาทำอันนี้ได้ไหมมาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเคยดูผลงานของคุณแม่ไหมครับว่าคุณแม่เป็นนางเอกนะจ๊ะ
เออเขาพูดอยู่
ก็มีบ้าง
เขาพูดอยู่ว่าคุณแม่เป็นดาราใช่ไหมคะคุณแม่เป็น
คุณแม่เป็นนางเอกนะคะ
รู้ไหมลูก
ดารา
รู้ไหมลูกคุณแม่เป็นนางเอกนะลูก
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมรู้ไหมว่าคุณแม่เป็นดารา
เคยดูไหมคะ
เคยดูไหมคะ
เคย
อยากอยากเป็นดารา
เคยดูนิดๆเคยดูนิด
อยากเป็นดาราของคุณแม่ไหมลูก
ๆไม่
แล้วจริงๆเขามีความชอบเป็นแบบไปทางไหนบ้างคะพี่ต่ายอืม
ก็จริงๆความชอบเขาน่าจะเป็นเอาจริงๆเขาชอบทั้งด้านศิลปะและวิทย์และวิทยาศาสตร์เลยหมายถึงว่าชอบ
อืม
เลขก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าความถนัดน่าจะเป็นเรื่องแบบร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงกับเต้นอะไรเงี้ยที่ที่แบบว่ายังไม่
ต้องมาสิ รักอยู่
ไม่ไม่เคยไปเรียนแต่ว่าก็ดู ดูจะฉายแววอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างเรื่องภาษาคนก็ชมมากเลยพี่ต่ายกับน้องเวลาคุยกันสองคน
ก็อาจจะเป็นเพราะก็เรียนเหมือนกับโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ
อินเตอร์ ช่วงนี้ต้องต้อง เข้าสู่ช่วงโตขึ้นเรื่อยๆอาจจะต้องมีเหตุผลในการเลี้ยงมากขึ้นเรื่อยๆพี่ต่ายประสบปัญหาบ้างไหมฮะ
คือจริงๆเราเราใช้เหตุผลคุยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแบบหมายถึงว่า ตั้งแต่เล็กๆก็คือพยายามใช้เหตุผลคุยตลอดอยู่แล้วเขาก็เลยจะชินกับเรื่องการการพูดคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีแบบไม่เข้าใจอะไรที่เขาสงสัยแล้วเขามาถามเราตรงๆแล้วเราเออ
ถ้ามาถือมาถือนี้ให้ ถือนี้ให้ไง
พยายามหาคำตอบให้เขาอะไรแบบนี้
เอาไหม
มีก็มีค่ะ
ให้ออฟ
ก็เราก็จะเราก็จะตอบตอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออแบบ เหมือนสิ่งที่เขาสงสัยเราก็จะอธิบายอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเอ๊ะทำอันนี้มันดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะจะอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรพี่ต่ายที่ต้องหาเหตุผลให้เขาแบบหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีว่าต้องหาเหตุผลหนักๆนะเพราะว่าก็คือใช้วิธีแบบว่าคุยมาตลอดอะไรเงี้ยว่าเอออะไรที่เรา แค่แบบว่าเหมือนกับพอยต์หลักคือเหมือนกับว่า เออเวลาทำอะไรต้องคิดถึงคนอื่นว่าเดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่าแล้วแบบว่าถ้า ถ้าคนอื่นทำแบบนี้กับเราเราชอบไหมเนี่ยเขาคือถ้าเขามีแบบหลักยึดตรงเนี้ยมันก็จะง่ายในการแบบคุยทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคุณพ่อนี่มาช่วยยังไงบ้างนะพี่ต่าย
ใช่นะคะ
อย่างคุณพ่อของน้องเนี่ยมาช่วยดูเรื่องนี้เลยบ้าง
ก็น่าเขาก็จะดูแลในในส่วนของเขาแหละว่าแบบเหมือนกับว่า อะไรนะเล่านิทานก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอะไรประมาณเนี้ยดูแล
อ่า ก็น้องกับคุณพ่อคือแบบว่ามีโอกาสเจอกันบ่อยอยู่พี่ต่าย
ก็คือถ้าถ้าเปิดเทอมก็คือจะอยู่กับคุณพ่อจันทร์ถึงศุกร์พอปิดเทอมก็อยู่กับเราจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็จะสลับกันแบบนี้ตั้งแต่
อ๋อ อ่า แต่เราเป็นช่วยกันดูแล
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
แต่คุณพ่อน้องช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่ต่ายเอง
ก็น่าน่าจะยุ่งยุ่งใช่ไหมคุณพ่อบอกว่ายุ่งขึ้น ใช่ไหมคะแบบว่า
แต่พี่ต่ายพี่ต่ายคุยกับคุณพ่อน้องบ่อยขึ้นไหมครับช่วง
ไม่ไม่ไม่เราก็จะแค่คุยเรื่องเฉพาะเรื่องจำเป็นเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรื่องเกี่ยวกับลูก
ใช่
ก็จะปรึกษากันเรื่องอะไรพี่ต่ายกับเราเรื่องการทำงานการการเรื่องลูกหรือว่า
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องลูกอย่างเดียวเลยว่าเหมือนกับว่าเออแบบช่วงนี้สุขภาพลูกอย่างนี้ดูแลฝากดูแลตรงนี้เป็นพิเศษ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างวางอนาคตกับน้องไว้ยังไงคะหมายถึงทาง พี่ต่าย
น้องต่ายและพี่ทีมอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย
ก็ไม่ยังไม่ได้วางอะไรชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าก็คือให้เขาเหมือนกับว่า เป็นเป็นคนดีแหละแล้วก็แบบว่าเออตั้งใจรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่น้องติดใครมากกว่ากัน
ก็ติดทั้งคู่
เออ
ติดคน
แต่คุณพ่อไหมคะลูก นี่
เรื่องอะไร
คุณเออคุณพ่อชอบอะไรทานเรื่องอะไรคะ
เยอะๆเลย
เออ
หลายเรื่องใช่ไหมคะ
เออ เออ โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนจะได้สวย
ไม่ต้องก่อนโลก